นี่วู้ คมนะเนี่ย ชิ่งชิ่งไม่เนื้อที่เฉดๆอะมา มาใส่ปนกัน
ป้าแอลป้าแอลใช้มีดรุ่นนี้มานานยังคะ
นานแล้วเนี่ยใช้ดีมากคมซื้อมาสองรุ่นเนี่ย
อ๋อโหเห็นใครๆ
อย่างคมมากเลยเนี่ย หั่นเนื้ออย่างดีเลยติดใจมากๆเลย นี่ ของเขาดีจริงๆเนี่ยถึงซื้อมานะคะ นี่วู้ คมนะเนี่ย ของเขาดีจริงๆเนี่ย